ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ฉันขอเถียง ใครเคยคิดแบบนี้ว่า เราไม่ได้มีเวลาเท่ากับคนอื่น บางทีเรามีงานยุ่งมากเต็มไปหมดเลย เวลา 24 ชั่วโมงดูเหมือนน้อยนิด ทั้งงานนอกบ้าน งานในบ้าน งานรับผิดชอบส่วนตัวของเรา ยังมีงานทีม ยังมีงานดูแลลูก เห็นไหมคะ เราคิดว่าโหย เวลาเราช่างน้อยนิด ถ้าเมื่อเทียบกับคู่ชีวิตของเราที่ออกไปทำงานกลับมาพักผ่อน เราก็รู้เลยว่าเฮ้ยเวลาของเขาเยอะกว่าเรา แท้จริงค่ะ ถ้าเราเข้าใจเคล็ดลับของเวลา ทุกคนมีเวลาเท่ากัน คือเวลาเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ตอนที่เรากำลังทำอยู่นะปัจจุบันนี้แหละค่ะ ไม่ใช่เวลาอีก3วันข้างหน้า อีก1เดือนข้างหน้า หรือเวลาในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเวลาที่เรามีเท่ากันคือการตัดสินใจที่จะลงมือทำ เพราะทุกๆการกระทำของเราค่ะจะเกิดผลลัพธ์ ถ้าวันนี้เราอยากทำอะไร ให้เราตัดสินใจแล้วลงมือทำในเวลานี้ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ และเราก็รอเห็นผลได้เลยค่ะ ซึ่งโค้ชเต็มใจเองก็เคยมีความคิดที่ว่า โอ้ย จะเอาเวลาไหนมาทำในเมื่อตอนนี้ต้องทำอย่างอื่นก่อนโค้ชเต็มใจเคยตั้งใจทำช่อง YouTube และ ก็ คิดว่าเราจะลงมือทำตามแผนเลยนะ แต่หลังจากที่ได้วางแผนไว้แล้วเราก็เห็นว่าหน้าที่รับผิดชอบเรามีมากมาย เราต้องไปทำอย่างอื่นอีกตั้งหลายอย่าง สุดท้ายสิ่งที่เราตั้งใจก็ไม่ได้ทำค่ะ และ ก็ได้มาเรียนรู้กับท่านอาจารย์กบได้เห็นเลยว่า พลังสูงสุดอยู่ณจุดปัจจุบัน ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ ไม่ใช่รอ ให้เรา ผ่านไปอีก3เดือน5เดือนก่อนค่อยเปลี่ยน ซึ่งเวลานั้นก็คือเวลาอนาคต หรือว่าเราจะย้อนกลับไปเปลี่ยนเรื่องราวในอดีตว่ารู้อย่างนี้3เดือนที่แล้วฉันทำซะก็ดี เราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนได้ แต่สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลง ก็คือถ้าวันนี้เราไม่ได้อยากได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมค่ะ เราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ เราต้องเริ่มเปลี่ยนเป็นคนใหม่ตั้งแต่วันนี้ ลงมือทำสิ่งที่แตกต่างในวันนี้ แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างไป นั่นคือการได้เห็นว่า โอ้ เมื่อเราตัดสินใจทำอะไรในวันนี้ที่แตกต่างจากอดีต ผลลัพธ์เราก็จะต่างจากอดีตแน่นอน แม้เพียงแค่องศาเดียวที่เราทำแตกต่าง ผลลัพธ์มันก็จะแตกต่างกันมากค่ะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปเห็นปลายทางที่แตกต่างกันมากเลยค่ะ นำวิธีการนี้มาปรับใช้ชีวิตโค้ชเต็มใจก็ได้มีผลงานอะไรที่มากขึ้นนะคะ วันนี้ช่องเต็มใจเปลี่ยนชีวิตก็เกิดจากการที่เราตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงและสร้างผลงานในแต่ละวันค่ะนำไปปรับใช้กันดูนะคะ และมาแบ่งปันค่ะ ว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปบ้างค่ะ